ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมกลับมาจากการเรียนแล้วนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทมฟรีนะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมกดตรง รูป map เหมือนเดิมนะฮะก็ของฟรีใน map เดิมแหละเนาะเป็นผมอย่างเดียวนะ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า UGC อันใหม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้ท่านผู้ชมกดไปเลย กดไป กดให้มันมีลูกศรเด้งอ่ะ มันไม่เด้ง มันไม่มีลูกศรเลยฮะ งั้นตามผมมาเลยแล้วกัน ผมพอที่จะรู้ทางอยู่แหละ โอเค นี่เนาะ เดี๋ยว stop GPS ก่อน โอเค นี่นะฮะ ไอเทมฟรีเนาะ ก็ มันแช่เดียวกันเปล่า อันนี้เริ่มงงแล้ว น่าจะใช่แหละ นะ ก็ไอเทมฟรีวิธีการรับก็คือให้เราเข้ามาตรงนี้นะ แล้วเรากดคำว่า play โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ตัวเกมมันจะให้เราเอาทรงผมอะไรก็ได้ ให้เราเลือกสักหนึ่งทรงผมนะ ก็คือมันเป็นการตกแต่งนั่นแหละ เป็นการแบบ เกมแต่งตัว พวกแต่งตัวอะไรพวกนี้นะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟนี้มันบั๊กอะไรนะฮะ อ๋อ มันคนละอัน อันนั้นมันไม่ใช่นะ เราต้องเข้ามาตรงนี้เนี่ย พอเราเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้นะฮะ เนี่ย Free UGC Cost to meet your hand นะฮะ ก็วิธีการรับให้ท่านผู้ชมนั่งสักที่หนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นก็ให้เอาทรงผมอะไรก็ได้นะ ก็เลือกไปเลยหนึ่งทรงผม หลังจากนั้นก็กด accessory นะฮะ accessory ใช่ปะ นี่ไม่รู้นะ กดเลือกทรงผมอะไรก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ โอเค กดปุ่มฟ้าๆนะฮะตะกี้นะ ผมกดตรงนี้นะ โอเค หลังจากเรากดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมฟรีมาเนาะ ซึ่งมันจะอยู่ในอวตารเป็นทรงผมผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับ เนาะ ก็วิธีการรับไอเทมฟรีก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาไปเพียงเท่านี้แหละ บายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ